สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามในเพจผอ.หนุ่มครับนะครับ ก็คุยกันสบายๆสไตล์ผอ.หนุ่มนะครับ ในวันพุธ สุดท้าย ของปีนะครับ วันพุธสุดท้ายของปีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ เป็นพุธสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ ตัวผมเองนี่ก็ จริงๆแล้วตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับ เราก็เจอกันใน ในหลายๆพุธเกือบทุกพุธนะครับ มีมีบาง บางพุธกลางสัปดาห์ที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ้างบางช่วงบางคราวนะครับ แต่ก็ ที่ผ่านมานะครับ ตลอดทั้งปีเนี่ย ก็เป็นพุธกลางสัปดาห์ที่เรามาคุยกันสบายๆสไตล์ผอ.หนุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นพุธสุดท้ายแล้วนะครับ พุธสุดท้ายแล้วของของปีนี้นะครับ แต่ว่า ในปีหน้าก็ยัง คง เจอกันอีกนะครับ คงจะเจอกันอีกแล้วก็ก็คงจะต้องออนไลน์กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้ว เพจผอ.หนุ่มครับนี่ก็ ปีหน้าก็จะครบ เก้า ปีแล้วมั้ง น่าจะเก้าปีแล้วนะ น่าจะเก้าปีแล้ว ฟังดูฟังดูรู้สึกตัวเองแก่เหลือเกิน นะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดาวรุ่งมุกดากิจ โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ สวัสดีนะครับ เอ่อชัดเจนค่ะ อันนี้ดูมาจาก YouTube ขอบคุณนะครับ ก็สวัสดีท่านที่ดูมาจาก YouTube แล้วก็ดูมาดูจากเพจด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะ ก็ เป็นอะไรที่ อยู่กันมายาวนานเหลือเกินนะครับ เพจนี้ จะเก้าปีแล้วนะครับ สวัสดีครับนอนอรานิงนะครับรอนอรานิงนะครับ สวัสดีนะครับ ที่ดูมาจาก YouTube นะครับ ใน YouTube เองก็ต้องขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็ กล่าวว่าปีนี้คิดว่า จะมีผู้ติดตาม Subscribe เนี่ยถึงแสนปรากฏไม่ครบ <laughs> ไม่ครบไม่เป็นไรนะครับรอปีหน้าก็ได้นะครับ <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่กดแชร์นะครับกดไลค์แล้วก็แนะนำเพจ ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับโอ้ผมก็ ไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงก็ต้องมีแต่เพียงแต่คำว่าขอบคุณนะครับบอกบอกได้แต่เพียง เพียงแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับผมก็เป็นผอ. ตัวเล็กๆนะครับโรงเรียนเล็กๆในป่าใหญ่ <laughs> นะครับ ก็นำเสนอนะครับแบ่งปันข้อมูลให้กับท่าน ในช่องทางทั้ง YouTube ทั้ง TikTok แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่า ผอ.หนุ่มครับนะครับก็ ขอบคุณนะครับหลายๆท่านก็กดแชร์ให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆสวัสดีครับท่านดนัยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับท่านจิระสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านเป็นเกียรติมากเลยครับท่านนะครับ สวัสดีครับท่านนัตตินัทธินะนัทธิสวัสดีค่ะ นะครับ โอเคนะครับก็นะฮะ เอ่อ ก็คงเป็นอีกปีหนึ่งนะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่ เอ่อเรายังอยู่ด้วยกันนะครับเรายัง เอ่ออยู่ใน ช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงที่ผ่านมาเราก็อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็เจอกันทางออนไลน์บ้างนะครับแล้วก็ พอผ่อนคลาย สถานการณ์มาผมก็ไปเจอบางท่านตามจุดต่างๆบ้างนะครับบางท่านก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากบางท่านก็มีของฟงของฝากมาให้นะครับมีของที่ระลึก เวลาที่ไปตามจุดอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้พบเจอกันนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะผมก็เป็นผอ.ตัวเล็กๆนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอยู่โรงเรียนเล็กๆในป่าใหญ่ แล้วก็ทำข้อมูลแบ่งปันท่านมาจนครบปีนี้นะครับก็จะ ปีหน้า น่าจะวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะครบ น่าจะครบเก้าปีนะครับก็ ก็เป็นอะไรก็ <laughs> รู้สึกจะยาวนานเหลือเกินสวัสดีครับความคิดถึงยังมีให้เสมอนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อะตอมมาพิษณุโลกบ้างค่ะอ๋อ พิษณุโลกผมไปบ่อยนะครับผมไปบ่อยมากพิษณุโลกเนี่ย พิษณุโลกเชียงราย ทุ่งสง <laughs> นครปฐม หาดใหญ่ ไปบ่อย <laughs> ไปบ่อยมากเลยนะครับ สวัสดีค่ะผอ.น่ารักที่สุดอ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่าก็ ก็ปีหน้านะครับ ปีหน้าก็คิดว่า จะนะ ตั้งใจว่าจะทำ ความรู้วิดีโอ ลงคลิปลงวิดีโอเนี่ยลงใน YouTube ให้ได้เกือบทุกวันนะจะเกือบทุกวันก็คิดว่าตั้งใจ ว่าปีหน้านี่จะตั้งใจละนะตั้งใจ ตั้งใจจะทำวิดีโอทีนี้ วิดีโอเนี่ยผม ผมจริงๆผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์นะนะฮะอันนี้บอกตรงๆผมเป็นคนชอบเรียนประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นคนชอบ เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่รู้เป็นเพราะตัวเองแก่หรือเปล่าแต่ไม่ใช่หรอกผมก็ชอบมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับตั้งแต่ เอ่อเรียนหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้จบเอกสังคมแค่นั้นเองแต่ว่าชอบนะชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากที่จะทำ วิดีโออยากที่จะทำคลิปวิดีโอ ลง YouTube เนี่ยเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั้ง เรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวความรู้ต่างๆลงใน YouTube บ้างท่านว่าดีไหมครับ <laughs> ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับผม ผมอยากจะ อะไรล่ะ หนึ่งตัวเองก็ได้ก็ได้ศึกษาด้วยเนาะได้ศึกษาไปด้วยนะครับไม่ใช่ศึกษาด้วยได้ศึกษาไปด้วยได้รู้เรื่องราว เก่าๆอดีตประวัติศาสตร์เออได้ได้ย้อนอดีตแล้วก็มีความรู้สึกดีๆนะครับได้บางทีได้อ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านหนังสือเนาะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อ่านหนังสือเรื่องราวเก่าๆก็มีความรู้สึก มีความสุขนะครับชอบอ่านสามก๊กนะฮะสามก๊กก็ชอบอ่านนะครับแต่สามก๊กนี่มันเป็น มันเป็นกึ่งกึ่งนวนิยายกึ่งนิยายกึ่ง กึ่งอะไรล่ะกึ่งตำนานกึ่งอะไรอ่ากึ่งกึ่งอ่าประวัติศาสตร์ของเขาอะนะฮะ อ่าก็เลยก็ก็ชอบนะครับก็ชอบแต่ว่าอยากที่จะทำเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เรื่องราวความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ ของไทยบ้างของเทศบ้างท่านว่าดีไหมฮะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ อ่า แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของความรู้ในการเตรียมสอบในการที่จะ ในเรื่องของกฎหมายพรบต่างๆหรือว่า วิชาการศึกษาต่างๆก็ยังคงทำอยู่นะครับยังคงทำอยู่นะฮะ ยังคงทำอยู่ ยังไงท่านก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับทั้งในเพจแล้วก็ในใน YouTube นะครับ ก็สามารถที่ จะบอกกันได้นะครับโอเคนะครับ มีท่านใด จะสอบถามอะไรไหมครับ จริงๆวันนี้ก็มี เรื่องนะครับมา มีข้อมูลเนาะไม่ใช่มีเรื่อง <laughs> มีเรื่องอย่างจะไปหาเรื่องกันเลยมีข้อมูลนะครับ ก็มานำเสนอนะฮะ ให้ท่านสักสองเรื่องนะครับเป็นการเป็นการอัปเดตข้อมูลแล้วกันเนาะสวัสดีครับท่านจิรพลสวัสดีครับเป็นไงฮะท่านสบายดีไหมครับ ผมก็ดีใจได้ถ่ายรูปกับท่าน <laughs> ท่านจิรพลนะครับว่าที่ผอ.กทมนะถ้า นะครับว่าที่ผอ.กทมก็โอเค วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะบางท่านก็ติดตามในหลายๆเพจหรือว่าอาจจะติดตามข้อมูล ข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆนะครับแต่ว่าอยากที่จะ มาอัปเดตข้อมูลที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวสอบบ้างสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวของ ผมเห็นลงใน นะครับในหลายๆเว็บไซต์นะครับในหลายๆเว็บไซต์นะก็คือในเรื่องของคำขวัญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะวันเด็กก็จะมาอีกแล้วก็อยากกลับเป็นเด็กเหลือเกิน <laughs> อยากกลับไปเป็นเด็กเหลือเกินนะครับ สบายดีครับโอเคสบายดีครับเยี่ยมนะนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านจิรพล นะฮะอ่ะก็คำขวัญ วันเด็กนะครับของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรู้หน้าที่นะครับ อ่ะดับไปไหนละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะแน่ <laughs> สายไม่ค่อยดี อ่ะรู้หน้าที่นะครับมีวินัยใฝ่ความดีนะครับ ก็ ก็สั้นง่ายดีนะครับสั้นๆง่ายๆดี รู้หน้าที่มีวินัยนะครับ ใฝ่ความดีนะฮะ ก็ดีนะครับเผื่อจะได้เผื่อจะเป็น ข้อสอบบ้างนะครับ อ่า นะครับบางทีแล้วเห็น มีเห็นวันเด็กแล้วนี่ก็เออก็ อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนกันนะฮะที่จังหวัดผมก็จัดงานวันเด็กเนี่ย ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในในโลกนี้เหมือนกันนะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ตอนนี้ก็เห็นเตรียมการตั้งแต่ ก่อนยังวันเด็กอีกต่างหากนะครับเตรียมการมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเนี่ยก็ยัง ก็ยัง มีอยู่เลยนะครับนี่ก็คือเตรียมไว้จนถึงวันเด็กเลยก็คือ ไดโนเสาร์โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่ที่สนาม สนาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ หน้าสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เป็นไดโนเสาร์ให้เด็กๆได้ถ่ายรูปได้ได้ได้เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่มากนะครับเขาก็เป็นการเอาไดโนเสาร์มาไว้ให้เด็กๆได้ได้ดูได้ชมนะครับ ก็ ท่านใดที่มาเที่ยวที่ บุรีรัมย์ก็ไปถ่ายรูปแบบไดโนเสาร์ก็ได้นะครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็เตรียมงานกันวันเด็กนะฮะ นะครับก็ ดีครับนะวันเด็กปีนี้ก็คงจะน่าจะ ได้จัดกันอย่างคลึกครื้นนะครับหลังจากที่ ที่ โควิด สิบเก้า ก็เงียบเหงากันไปเกือบสองปีนะครับ ปีนี้ก็น่าจะคลึกครื้นกันสักหน่อยนะฮะก็น่าจะดีเด็กๆก็จะได้ สนุกสนานนะครับได้ ได้กินขนมได้เล่นเกมได้ ของขวัญได้รางวัลนะครับในวันเด็กนะฮะ ก่อนจะวันเด็กก็จะเป็นปีใหม่ก่อนใช่ไหมครับยาวเลยเนาะเด็กๆเนี่ยนะฮะ ที่โรงเรียนก็จัด ปีใหม่ให้เด็กๆในวันพรุ่งนี้นะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่มานำเสนอกันนะฮะหลายๆท่านก็ติดตามในเรื่องของการสอบนะครับหลายๆท่านก็ติดตามในการสอบกัน ก็ในปี นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐเนี่ยนะครับก็กางแผนสารพัดสอบเลยนะฮะ ไปตั้งแต่รองผอเขตผอโรงเรียนไปจนถึงรองผอโรงเรียน ไปจนถึงครูผู้ช่วยนะครับโดยท่านนะอัมพรนะพินาสา นะครับ เดี๋ยว นะท่านอัมพรพินาสานะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือว่าเลขากบทสบทเนี่ยนะฮะได้ชี้ว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอ๊ะเดี๋ยว ปีสองแน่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  นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จะมีการจัดสอบล็อตใหญ่นะครับ เริ่มต้นอันดับแรกเลยก็คือ เฟ้นหาหนึ่งร้อยยี่สิบสามรองผอเขตก่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามรอง เขตรองผู้อำนวยการนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารองผอเขตนั่นแหละ โดย เคลียร์ อัตรารอสอบของผอกับรองผอไปในคราวเดียวกันเลยพูดง่ายๆว่า ประมาณว่า พอรองผอเขต สอบเนี่ยเพราะส่วนใหญ่รองผอเขต ที่จะสอบกันเนี่ยก็จะมาจากผอโรงเรียนใช่ไหมครับ เพราะนั้นคนที่ไปเป็น รองผอเขตหนึ่งร้อยยี่สิบสามท่านเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามท่านแน่นอนแหละ นะครับเมื่อไปเป็น รองผอเขตแล้วใช่ไหม ตำแหน่งผอโรงเรียนก็จะว่างลงนะฮะอย่างน้อยๆก็ร้อยกว่าตำแหน่งแหละง่ายๆเลยนะครับร้อยกว่าตำแหน่งเลยแหละ นะครับเพราะนั้นก็จะได้เคลียร์นะครับเคลียร์อัตรารอสอบผอแล้วก็รองผอกันต่อเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดร.อัมพรพินาสานะครับ เอ๊ะสายมันเป็นไรวะวันนี้ นะฮะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือว่าเลขาสบทนะครับก็เปิดเผยว่าในเร็วๆนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ประกาศสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสามตำแหน่งโดยจะเปิดรับสมัครในวันที่เก้ามกราคม ถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็หลังปีใหม่ก็ ลุยกันเลยนะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบข้อเขียนในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วก็สอบข้อเขียน ในสอบข้อเขียนภาคกภาคกสอบอะไรบ้างล่ะก็วิชาความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่แล้วก็วิชาความสามารถในการวิเคราะห์กฎหมาย นะก็ นะนะเรื่องของเกี่ยวกับบริหารงานหน้าที่แล้วก็วิชาความสามารถในการวิเคราะห์กฎหมายนะครับแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานแล้วก็การนำไปใช้แล้วก็ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ มันก็ไม่พ้นเรื่องของพรบกฎหมายแล้วก็ เรื่องของงานในท่าที่นะครับต่างๆซึ่งของ รองผอเขตผอเขตเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดหน่อย นะครับมันไม่ใช่แค่งานสี่ฝ่ายสิ มันมันเกือบทุกงานเลยนะฮะเกือบทุกงานเลย อะไรล่ะ งาน เรื่องของยานพาหนะก็ใช่ใช่ไหมเรื่องของบุคคลก็ใช่เรื่องของการเงินก็ใช่เรื่องของฝ่ายส่งเสริมฝ่ายนโยบายก็ใช่อำนวยการก็ใช่นะฮะ ฝ่ายอำนวยการก็ใช่มัน โอ้มันมันค่อนข้างเยอะกว่าของผอ.โรงเรียนกับรองผอ.โรงเรียนนะครับ ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการประเมินภาคกที่ได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบอ่าอันนี้นะครับ ไม่ใช่ร้อยละหกสิบนะไม่ใช่ร้อยละหกสิบนะครับร้อยละห้าสิบ คือ เกินเกินครึ่งนะต้องต้องผ่านเกินครึ่งสมมติว่ามีร้อยหนึ่งร้อยข้อเนี่ยต้องได้ ห้าสิบข้อขึ้นไปนะห้าสิบเอ็ดข้อขึ้นไปนะครับไม่ต่ำกว่า ร้อยละห้าสิบเพื่อเข้ารับการประเมินในภาคขอและภาคคอนะครับในเรื่องของวิสัยทัศน์และก็แนวทางในการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษา ภายในวันที่ ภายในวันศุกร์เนาะที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหก <laughs> เกือบจะหลงปีเก่าซะแล้วในวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโดยคาดว่าจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก ได้ในปลายเดือนกุมภาพันธ์อ่าก็ ก็น่าจะได้รองผอเขตกันในปลายเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับ เลขาธิการกปทนะครับท่านอัมพรพินาสาก็กล่าวต่อไปว่าการประกาศคัดเลือกรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อให้การบริหารงานเกิดความต่อเนื่องนะครับหลังจากที่มีการแต่งตั้งผอ.เขตไปเรียบร้อยแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยแต่งตั้งรองผอ.เขตไปเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้เกิดรองผอ.เขตว่างลง นะครับ หลังจากนั้น นะครับก็จะมีการคัดเลือกรองผอ.เขตกันเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยที่ วันเวลาดังกล่าวที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับวันเวลาที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ต่อไปนะครับแล้วต่อไปก็จะมีการดำเนินการคัดเลือก ผู้อำนวยการสถานศึกษาแทนตำแหน่งที่ว่าง นะครับแล้วก็ เพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยผู้อำนวยการก็สอบเลื่อนขึ้นไปเป็นรองผอ.เขตนะจากนั้นก็จะคัดเลือกรองผอ.โรงเรียนนะครับแล้วก็สอบคัดเลือกครูผู้ช่วยเป็นลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเราดูไทม์ไลน์อย่างนี้นะถ้าเราดูไทม์ไลน์ก็จะเป็นเรื่องของรองผอ.เขตก่อนใช่ไหมครับ พอรองผอ.เขตเสร็จปั๊บ ก็ดูตำแหน่งว่างลงใช่ไหมครับตำแหน่งว่างลงว่างลงเสร็จปั๊บก็ สอบผอ.โรงเรียนต่อนะครับ นะแล้วก็พอผอ.โรงเรียนว่างลงนะฮะ ก็ นะครับ ต่อไปก็ อ่าไม่ใช่สอบผอโรงเรียนก่อนใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นสอบผอรองผอสิกำลังสับสนรองผอโรงเรียนนะครับรองผอโรงเรียนนะฮะ นะครับ เพราะว่ารองผอเขตนะครับก็จะมีผอโรงเรียนที่ว่างนะครับก็จะสอบผอโรงเรียนแล้วก็รองผอโรงเรียนหลังจากนั้นถึงจะสอบครูผู้ช่วยโอ้ครูผู้ช่วยนี่ สอบ ทีหลังก็เลยนะครับอ้าว นะสอบทีหลังก็เลย แปลว่าลากยาวเลยนะครับนี่แบบนี้ลากยาวเลยนะฮะ นะก็คาดว่านะผมคาดว่านะ <laughs> ผมคาดว่า ข่าววงในนะครับอันนี้จุจุ ข่าววงในจุจุ ข่าววงในจุจุก็คือคาดว่าผอโรงเรียนเนี่ยนะครับ น่าจะเดือนเมษา นะครับเดือนเมษา คาดว่านะ <laughs> แล้วก็วงในนี่คิดว่าน่าจะเดือนเมษา หน้าร้อนพอดีเลยนะ นะครับ เมษาหันษาเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับได้คุยกัน กัน สบายๆสไตล์ผอหนุ่มนะครับ ก็ โอเคครับวันนี้ก็คงจะได้คุยกันประมาณนี้นะครับมี ข้อมูลมาฝากกันประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ในปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็ขออวยพรนะครับอำนวยอวยชัยขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมี ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านนั้นสมดังมุ่งว่ามุ่งมา่ปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้ท่านทุกท่านนั้น ตั้งใจที่จะสอบเลื่อนตำแหน่งหรือ ได้ตำแหน่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้กันทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคุยกันสบายๆสไตล์ผอหนุ่มในปีหน้า กันต่อไปนะครับมีอะไรก็ ถามหรือว่าคุยหรือทักมาบอกกันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม เป็นคนสบายๆเป็นคน คุยกันได้นะครับสอนได้บอกได้เป็นคนว่านอนสอนง่าย โอเคครับพบกันในปีหน้านะครับปีนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ